นั่นคือภาพของเด็ก เยาวชนนะฮะ เด็กเยาวชน เตะบอล สังเกตได้ว่าลูกบอลจะโตมาก ตัวเด็กก็จะเล็กดูใกล้ๆที ลูกบอลจะโตกว่าเด็ก นะฮะ นี่คือเด็ก เยาวชนกำลังฝึก เช่นเดียวกัน งานผมก็เหมือนกัน เรากำลังจะมาฝึกประชาชนเหมือนกัน กำลังต่อแตะกำลังเริ่มต้น เหมือนกับเด็ก นั่นเองนะฮะ เด็กก็มาฝึก อ่านั่นแหละผมจึงมาที่สนาม นี้เพราะมีเด็กกำลังเริ่มต้นฝึกหัด ก็เหมือนงานผมจะต้องฝึกหัดประชาชนเหมือนกัน ในการ บริหารดูแลประเทศเองไม่ได้ใช้สสไม่ได้ใช้พรรคการเมืองอีกแล้ว จบยุคสสพรรคการเมืองอีกแล้ว ท่านไม่ต้องไป คิดฝันที่จะไปเลือกพรรคไหนอีกแล้วจะไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้ว หลังวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะฮะ หลังวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกแปดเนี่ย ซึ่งคณะราษฎร นะฮะ ปฏิวัติประเทศไทยมาเสียของ เก้าสิบสอง ปี เพราะนั้นมันถึงเวลาที่ ประชาชนชาวไทย กำหนดสิ้นสุด แล้วชาวไทยทั้งหลายก็จะมามาเริ่มฝึกหัดดูแลประเทศเอง เหมือนกับเด็ก กำลังเริ่มฝึกหัด ที่จะเป็นนักฟุตบอลนะนะ เหมือนกันเราก็จะมาเริ่มสนามเล็กๆเริ่มต้นจาก เด็กๆก็เหมือนกับท่านกำลังจะมาเริ่มต้น ครั้งแรกที่จะใช้การปกครองแบบปกครองตนเองที่ประชาชนปกครองตนเอง ก็เหมือนเด็กมาเริ่มต้นใหม่นั่นแหละครับนะ เหมือนกัน แนวเดียวกันอันเดียวกันเพราะฉะนั้นภาพนี้ชัดเจนแล้วนะ ว่าต่อไปนี้ประเทศไทย จะไม่ใช้สส ไม่ใช้พรรคการเมือง ไม่มีการเลือกตั้งและไม่มีคณะรัฐบาล นะ ก็กลายเป็น ทุกคน ตัดสินเอง นะ ฝึกเองทำเองก็ต้องฝึกหัดกันเหมือนเด็กนั่นแหละครับเขาก็มาเริ่มฝึกหัด เราก็จะต้อง เริ่มต้นฝึกหัดเหมือนกัน นะแต่เป็นการฝึกหัด ปกครองประเทศเองอ่ะอันนี้เขาฝึกหัด กีฬานะ แต่ทีนี้การฝึกหัด ของตัวเองมันไม่มีภาพตัวอย่างไงการปกครองแบบเด็กๆ <laughs> เด็กๆไม่รู้เรื่องต้องรอจนต้องเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย มันก็ไม่มีภาพ เด็ก เลือกต้องเลือกตั้งปกครองอันนี้ไม่มีแต่ภาพนี้หาได้ง่าย นะ สวนสาธารณะที่นี่ สวนสาธารณะรามอินทรานั่นเองนะครับ ก็มา ขออนุญาตใช้หน่อยเป็นการสะท้อน นะไปให้ประชาชนทั้งประเทศได้รู้ว่า เด็กเขาก็ยังต้องฝึกหัดตั้งแต่เล็กๆเราเหมือนกัน จะฝึกหัด ปกครองประเทศก็ต้องเริ่มต้นได้แล้ว ผมกำหนดวันหลังวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาสองห้าหกแปดนะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภานะ อ่าอีก ยี่สิบกว่าวันใช่ไหมก็ถึงยี่สิบสี่มิถุนาละ อ่า มันก็ควรที่จะตื่นกันทั้งประเทศอ่ะ นะหลังยี่สิบสี่ไปแล้วควรจะรวบรวม ใบแสดงเจตจำนงของประชาชนให้ได้สี่สิบล้านใบ นะสี่สิบล้านใบ สะสมไปเรื่อยที่นี่สะสมไปเรื่อยๆฮะ มันถึงแน่นอน สะสมไปเรื่อยๆ อยากให้ถึงเร็วก็อยู่ที่สื่อ อยู่ที่ฟรีแลนเซอร์ทั้งหลายจะ ร่วมกัน นะก็อยากจะให้ฟรีแลนเซอร์ทั้งหลาย ช่องเจ้าของเพจทั้งหลาย ท่านก็เป็นประชาชนเหมือนกัน ท่านก็รู้ว่าการเมืองประเทศไทยมันหมดสภาพแล้ว และประเทศไทยก็มีฐานะ ใหม่เกิดขึ้นแล้วเป็นรัฐล้มเหลวนั่นเอง ไม่ต้องรอให้ล้มเหลวครับ มันเดินทางไปสู่จุดนั้นอยู่แล้ว ไม่ต้องรอให้มันล้มเหลว แต่จริงๆมันล้มเหลวแล้วมันจึงเดินดิ่งลงไปนะท่านก็เห็นอาการแล้ว นะ อ่าท่านก็เห็นอยู่แล้วข้าราชการเป็นยังไงเพื่ออำนวยให้กับ นอมินีทั้งหลาย ประชาชนก็เสียเปรียบอยู่ล่ำไปและประชาชนก็จะกลายเป็นพลเมืองชั้นสองอะ นอมินีก็จะเป็นต่างชาติเป็นชั้นหนึ่ง โดยมีข้าราชการเอื้ออำนวยเนี่ย ข้าราชการเราเป็นแบบนี้ นักการเมืองก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันหมดมันหมดสภาพแล้ว มันล้มเหลวแล้ว นะ มันไม่ใช่ว่ายังไม่ล้มเหลวนะมันล้มเหลวแล้ว นะ เออ เอาง่ายทุนจีนมานี่ก็รู้แล้ว ง่ายๆแค่นี้เห็นภาพอยู่แล้ว มันไม่ต้องไปหาหลักธงหลักฐานอะไร นะ เอาเรื่องหมู่บ้านตำบลไหนได้รับผลกระทบเนี่ย ก็ต้องคุยกันแล้ว ต้องปรึกษาคุยกันแล้วท่านไม่มีทางออกนะ ผมเป็นทางเลือกใหม่ เพราะที่นี่เราจะไล่นอมินีออกไปเนี่ย ต้องไล่ด้วยกฎหมายสูงสุดกฎหมายความมั่นคงนั่นเอง ซึ่งทุกคน เพียงแค่ส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง เพียงแค่ส่งใบแสดงเจตจำนงอ่ะ มันคือกระดาษ เอ สี่ ที่ผมเทียบให้เห็นว่า ทุกคนน่ะมันจะต้องไปเลือกตั้งอยู่แล้วทุกๆสองปีถูกไหม คุณก็ต้องส่งกระดาษ เอ สี่ เหมือนกันนะเออ กระดาษ เอ สี่ นะ ถ้าคุณไม่เลือกเส้นทางผมนะ ยังคิดจะไปเลือกตั้งแล้วท่านคิดว่าจะรอมีพรรคที่ดีมาบริหารประเทศเนี่ย ท่านท่านรอไปเถอะชาติหน้าก็ไม่เจอ แล้วชาตินี้ท่านจะต้องทุกๆสองปีต้องไปเลือกตั้งต้องส่งกระดาษ เอ สี่ ใช่ไหม เออ แล้วในช่วงสองปีก็จะมีเลือกตั้งซ่อมโน่นซ่อมนี่อยู่ล่ำไปก็เรียกว่าแทบทุกปีท่านจะต้องไปเลือกตั้ง เอาแค่สองปีแล้วกันสองปีนี่ก็เยอะแล้วมันทุกๆสองปีไงแต่ของผมนี่ส่งครั้งเดียว ระหว่างทุกๆสองปีก็ส่งครั้งเดียวท่านจะเลือกทำอันไหนอะ แล้วส่งทุกๆสองปีไม่ได้เกิดประโยชน์เลย นะท่านก็อยู่ในวงจรเก่า วงจรน้ำเน่าเก่าของการเมืองประเทศไทยต่อไปอีก เสียโอกาสไปอีก ลูกหลานก็ไม่ได้ เสียโอกาสไปอีก คือพูดง่ายๆถ้าท่านยังไปเลือกตั้งก็เท่ากับท่านยังเลือกโจรที่สุดมาทำร้ายประเทศ ไปต่อไม่รู้จบประเทศจมดิ่งอยู่ใน วงจรน้ำเน่าวงจรอุบาทกันต่อไป ท่านจะเลือกทำไมไปทำไม ก็ใช้กระดาษ เอ สี่ เหมือนกัน ก็เพียงแค่ท่านส่งมาที่เส้นทางสายของผมเนี่ยแค่นั้นเองอ่ะ มันผิดตรงที่ว่าท่านจะเลือกไปส่ง มันมีสองเส้นทางนั่นเองนะ ไปทางซ้ายเนี่ย ไปทางขวาก็ได้ไปทางขวานี่ถือว่า เลือกเลือกตั้งไปเลือกตั้งเลือกโจรที่สุดแต่ถ้ามาทางซ้ายเนี่ยอย่างที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยถือว่าท่านเลือกตัวเอง เนี่ยมันมีแค่นี้เองไประหว่างไปเลือกตัวแทนไม่ใช่ตัวท่านนะ แล้วมันเป็นโจรที่สุดกับตัวเลือกตัวอีกท่านเองท่านจะเลือกกันไหน มัน common sense ง่ายๆทุกคนก็รู้มันต้องเลือกตัวเองจะไปเลือกโจรที่สุดทำไมก็รู้ว่าโจรสร้างความ ยุ่งยาก โจรที่สุดก็คือพวกพรรคการเมืองนั่นแหละเป็นพวกที่ ก็เห็นอยู่แล้วผลงานเห็นอยู่แล้วทุกอย่างเห็นคาตาเห็นกันอยู่แล้ว ไม่ใช่คนไทยไม่รู้เรื่องนะคนไทยนี่รู้เรื่อง รู้เรื่องมากที่สุดในโลกรู้เรื่องเร็วไวด้วยแต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่รู้ เหมือนกับเจ้าของเพจดังทั้งหลายฟรีแลนเซอร์ทั้งหลายก็จับได้ไล่ทันจะทำอะไรไม่ได้ มันก็ยังดำเนินอยู่ในวงจรน้ำเน่ากันอยู่นี้ท่านก็ได้แต่บ่นกัน นี่คือสภาพที่เราเป็นอยู่นะ อยู่อย่างอึดอัดแต่ก็ทนกันอยู่นั่น นะส่วนคนที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ลึกชาวบ้านทั่วไปก็ ก็ไม่รับรู้อีกเหมือนกันก็ทำตัวลอยนวลเฉยไม่รู้ว่าประเทศไทยกำลังมีปัญหาอะไร เนี่ยเราเป็นมันอย่างนี้อยู่ มันไม่ได้แล้วนะ ประเทศมีปัญหา ประเทศตกชั้นตกระดับ และวิธีแก้แก้ง่ายๆที่สุดก็ส่งแค่กระดาษ เอ สี่ ใบเดียวแค่นั้นเองซึ่งกระดาษใบนั้นระบุว่าเลือกตัวท่านนะ เออระบุเลือกตัวท่านนะ แล้วตัวท่านก็ออกคำสั่งอยู่ในใบนั้นด้วย คือในใบแสดงเจตจำนงจะมีจุดยืนอยู่สามจุดยืน <coughs> จุดยืนที่หนึ่งก็คือท่านยืนยันตัวเองเลือกตัวฉันนี่แหละ ฉันเลือกตัวฉันเองไปเป็น สมาชิกของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เลือกตัวเองเนี่ยไปเป็นสมาชิก นะของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะ แล้วก็ มาจุดยืนที่สอง ก็คือ ออกคำสั่ง ออกคำสั่งเลยนะเพราะว่าได้อำนาจจากรอเจ็ดแล้ว แต่ยังไม่เคยได้ใช้ไง คราวนี้จะใช้ละใช้อำนาจของเจ็ด พอรู้วิธีใช้แล้ว อันเนื่องจากดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย จึงรู้วิธีใช้นั่นเอง เมื่อรู้วิธีใช้ก็จะออกคำสั่ง นะรู้วิธีใช้ก็ออกคำสั่ง คำสั่งก็คือสั่งให้มีสิบทีม สิบทีมนะฮะ อ่าเพื่อไปรื้อล้างประเทศไทยปัจจุบันเนี้ย สิบทีมเนี้ยจะรื้อล้างประเทศไทยปัจจุบัน แล้วสร้างประเทศไทยใหม่ เป็นชาติมหาอำนาจ ด้านสันติธรรมของโลก และประเทศไทยจะประกาศจุดยืนไง เพราะว่าอันที่หนึ่งนะจุดยืนที่หนึ่งท่านนะคือประกาศจุดยืนนะ คือเลือกตัวฉันเนี่ย นะ ไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองอ่า แล้วประกาศจุดยืน โดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจประกาศจุดยืนที่เรียกว่าสี่พิหลักไทยอ่ะจุดยืนเนี้ย นะเป็นการทำการเมืองโลกเป็นมาตรฐานใหม่ นั่นเอง ส่วนจุดยืนที่สองก็คือ อ่าเมื่อเมื่อเมื่อได้อำนาจจากรเจ็ดมาเก้าสิบปีแล้วยังไม่ได้ใช้เลย คราวนี้ ตื่นรู้แล้วรู้วิธีใช้แล้วอันเนื่องจากดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย ก็เลยเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai ก็เลยประกาศที่จะปกครองตนเองประกาศจุดยืนปกครองตนเองอ่ะฮะเอาเริ่มแรกประกาศจุดยืนปกครองปกครองตนเองก่อนแล้วกันเอาแค่มีจุดจุดยืนจุดเดียวนี่ก็เรียกว่าเป็นจุดยืนละ เมื่อประกาศปกครองตนเองก็คำสั่งนั้นมันก็จะเป็นคำสั่งให้ ให้มีสิบทีมเพื่อไปรื้อของเก่าไง เพื่อเพื่อตัวเองจะปกครองตัวเองได้มันต้องรื้อของเก่า ทีนี้รื้อของเก่าประชาชนไม่มีเวลาไปรื้อก็ต้องให้สิบทีม ไปเดี๋ยวสิบทีมจะมีผู้อาสาเข้ามาเองสมัครเข้ามาเองมารื้อประเทศไทยเอง แล้วสิบทีมนี้ทั้งรื้อทั้งสร้างใหม่นะสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจใหม่เหมือนกันเออทั้งรื้อทั้งทั้งสร้างอ่ะ นะ ทั้งรื้อทั้งสร้างนี่เรียกว่าขบวนมีสิบทีมมาต่อกันก็เรียกว่าขบวนกู้ชาติพระตักสองเลย นะเพราะฉะนั้นสิบทีมนี้จะจะคือคือขบวนกู้ชาติพระตักสองนะ ขบวนกู้ชาติพระตักสอง ก็ ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็อัปเดตกันใหม่หมด ส่วนจุดยืนที่สาม จุดยืนที่สามนั้นเป็นการสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย นะ สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย นะ เมื่อสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้ว ก็ จะได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครองนั่นเอง ท่านจะได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครองนะครับ ประมุขฝ่ายปกครองนี้ก็คือ เป็นผู้ให้มติตำบลจังหวัดประเทศและนโยบายต่างประเทศ นะครับ ประมุขฝ่ายปกครอง อันนี้เป็นตำแหน่งที่ ท่านต้องทรนงตนนะ เราต้องทรนงตนเลยนะ ฉันสมัครเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ก็ จะมีค่าตัวนั่นเองเมื่อสมัครเป็นประมุขฝ่ายปกครองเนี่ย ท่านจะมีค่าตัวนะครับ ที่นี่จะเซตให้คนละยี่สิบล้านบาทนะค่าตัวคนละยี่สิบล้านบาท ต้องสมัครนะฮะทุกคนต้องสมัคร ไม่สมัครไม่ได้ ไม่สมัครก็ไม่ได้ต้องสมัคร นะ สมัครเป็นประมุขฝ่ายปกครองนะจุดยืนสามจุดยืนนะเอาใหม่อีกทีนะจุดยืนแรกนั่นคือประกาศว่าข้าพเจ้าชื่อนายคนนี้ อยู่บ้านเลขที่นี้นะ หมู่บ้านนี้ตำบลนี้ ประกาศ อ่าประกาศใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะเพื่อสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรม ด้วยนโยบายสี่พิหลักไทยนำโลกนะนี่คือการประกาศ จุดยืนที่หนึ่งของนายคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ใช้ลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง นะ จุดยืนที่สองก็คือประกาศ จุดยืนที่สองก็คือ อ่า ในเมื่อได้อำนาจจากเราเจ็ด มาตั้งเก้าสิบปีไม่รู้วิธีใช้ อ่าเมื่อดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ดูแล้ว สนุกสนใจเอ่ออยากได้อาชีพใหม่ ก็เลยสมัคร นะสมัคร นะ อ่า อันนี้เป็นจุดยืนที่สามสมัครสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนั่นเอง หรือสมัครเป็น ประมุขฝ่ายปกครองก็เรียกเป็นอาชีพชั้นสูง อ่าสมัคร ทุกคนต้องสมัครนะ หมายว่าอาชีพที่ท่านทำอยู่เนี่ย มันเป็นอาชีพชั้นล่างชั้นล่างทำไมเป็นอาชีพชั้นสูงมีอาชีพชั้นล่าง อาชีพชั้นล่างก็คืออาชีพทำมาหากินเช้าไปเย็นกลับ สามสิบวันได้เงินเดือนมาเดือนหนึ่ง ไอ้เดือนหนึ่งแล้วกินแล้วกินแล้วกินไปแค่เดือนเดียวหรือไม่อย่างมากไม่เกินสามเดือนหรอก นะ เนี่ยไอ้ไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นทาส ที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นอาชีพชั้นล่างเป็นทาส ทำงานสามสิบวันได้เงินเดือนมาก็กินแค่เดือนชนเดือนอย่างมากไม่เกินสามเดือนถูกไหมท่านเป็นกันอยู่แล้วถูกไหมไอ้นี่เขาเรียกเป็นทำงานอาชีพชั้นล่าง อาชีพชั้นล่างครับ เป็นผู้ถูกปกครองเป็นอาชีพชั้นล่าง แต่ผมให้ท่านน่ะสมัครเป็นอาชีพชั้นสูง แล้วทุกคนต้องสมัครทุกคนต้องสมัครเพราะท่านเป็นผู้ถืออำนาจอธิปไตยสูงสุดอยู่แล้ว แต่ท่าน ไม่ได้ใช้อ่ะแต่ผมจะให้ท่านสมัครเพื่อจะไปใช้ พอจะเข้าใจ ที่ผมพยายามจะแนะนำไหมพอจะเข้าใจไหมครับตามทันตามติดไหมตามได้ไหม พอจะตามทันไหมเอออย่างเงี้ย ต้องต้องถามว่าตามทันไหม แล้วแล้วถึงจะถามว่าปัญญาเกิดไหมตามมาทีหนึ่งนะ อ่าเมื่อ เมื่อสมัครไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้สิทธิ์นั่นเอง สิทธิ์ก็คือเป็น เจ้าหน้าที่รัฐแบบพิเศษเจ้าหน้าที่แบบพิเศษ นะ เจ้าหน้าที่รัฐแบบพิเศษนี่แหละมีค่าตัวและค่าตัวนั้นอ่ะ อ่า เป็นค่าตัวแบบมนุษย์ทองคำวินัย อ่ะคือทุกคนนะเป็นมนุษย์ทองคำวินัย มีค่าตัวเท่ากับทองคำอ่ะนี่คือเท่าทองคำ แล้วผมก็เซ็ตไว้ให้มูลค่ายี่สิบล้านบาท ไอ้อันนี้เรื่องนี้มันต้อง ต้องพูดทั้งบ้านทั้งเมืองถูกไหมต้องพูดทั้งบ้านเมืองเอาละผมคลิปนี้จะทิ้งไว้ตรงนี้ ต่อไปดูคลิปต่อไปว่าเราจะแปลงเงินค่าตัวมาเป็นเงินได้อย่างไรยี่สิบล้านบาทขอเชิญดูคลิปต่อไปของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ครับ ซึ่งท่านต้องประกาศจุดยืนสามจุดยืนนะ เอาละคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ